Keep my love on the low low. Keep my love on the low low. You can't throw me like a.
안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 วันนี้ก็อยู่กับช่วง SEONSULOG นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศคาเฟ่วันเกิดของ JENNIS BNK48
ない黒มันจะพอเหลือเกินถ้ามีน้ำตา จะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงอ่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน HARU KAPPO แล้วนะครับ กับ X Stand ของ JENNIS BNK48 ผมเดินเข้ามาในร้านนะครับผมจะเห็นรูป Jennis เนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับ ซึ่งผมมองไปรอบๆเนี่ย ผมเห็นสเกลงานคือมันใหญ่มากๆนะครับเรียกว่าแปลกมากเพราะปกติ SEONSU NAMJA เนี่ยไม่ไปงานคาเฟ่วันเกิดไอดอลก็ไปงานมินิแกลเลอรี่วันเกิดไอดอลนะครับผม แต่งานนี้เป็นแกลเลอรี่ใหญ่มากนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ถูกจัดโดยการร่วมมือของ 2 บ้าน base ของ JENNIS BNK48 นะครับ บ้าน base คืออะไรเหรอครับ บ้าน base เนี่ยคอยทำหน้าที่ support นะครับ JENNIS BNK48 หรือว่าจะคอยถ่ายรูปนะครับ เจนนิสตอนไปทำกิจกรรมกับ BNK48 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าบน stage นะครับ นี่ไงพูดถึงบน stage ก็มาเลยนะครับ รูปนี้นะครับก็จะเป็นรูปที่ไลฟ์สดที่ตู้ปลา Digital Live Studio นะครับ สมัยแรก ๆ เลย รูปนี้จะเป็นมุมเผลอๆกับชุดเซนบัสสึนะครับผม ถัดมาเนี่ยจะเป็นรูปเจนนิสกับน้องตุ๊กตาน้องหมาชิบะนะจะเป็นรูปที่ดูสบายๆขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยก็จะมีรูปของเจนนิสใส่เกาะวางอยู่นะครับ ผมขอโฆษณาที่หนึ่งนะครับว่าบ้าน base แรกเนี่ยก็คือบ้าน Status Photo Moment นะครับ แล้วก็บ้าน base ที่2เนี่ยที่จัดงานนี้คือบ้าน Pocket นะครับ ซึ่งพิเศษตรงรูปจากงานนี้ทั้งหมดนะครับ คือรูปที่ 2 บ้าน base เนี้ยถ่ายขึ้นมาครับผม บ้าน base 2บ้านนี้ทุกคนคุ้นกันใช่ไหมครับ เพื่อนคุณเนี่ยอาจจะเคยแชร์รูปน่ารักน่ารักของเจนนิสเนี่ยมาทาง Facebook หรือว่าจะ retweet มาทาง Twitter ก็ได้นะ สามารถไปติดตาม 2 บ้าน base นี้ได้นะครับ ถัดมาเนี่ยก็อย่าลืมติดตาม Official ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น X Stand ของ JENNIS BNK48 นะครับ ถ้าติดตาม Official Facebook ก็ JENNIS BNK48 นะครับ ถ้าเป็น IG จะเป็น JENNIS BNK48 เพิ่มเติมมีคำว่า Official ข้างหลังนะครับ ถัดมาเนี่ยบริเวณโต๊ะกลมนะครับ ก็จะมีรูปของเจนนิสกับชุดเซนบัสสึนะครับ รอยยิ้มเจนนิสเนี่ยกำลังมีความสุขที่เวลาอยู่บน stage นะอยู่บนเวทีนะครับ หรือจะเป็นรูปที่ทุกคนตกหลุมรักนะครับโคอิซุรุ Fortune Cookie ครับ ตรงนี้นอกจากรูปเนี่ยที่ถ่ายทางบ้าน base เนี่ยก็จะมีอัลบั้ม Official ด้วยนะครับซิงเกิล Heavy Rotation นะครับหรือจะเป็นอัลบั้มใหญ่นะครับอัลบั้มเต็มชื่อว่าอัลบั้ม River นะครับ First อัลบั้มนะครับ Seven Seven ดินแดนแสนวิเศษนะครับซิงเกิลอัลบั้ม มุมนี้แอบใส่ไว้ในซองนะ น่าจะเป็นของที่ล้ำค่าและก็แรมีมูลค่าแพงมากแน่ๆนะครับ หมุนกล้องนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับ ซิงเกิล BNK Festival นะครับ High Tension และก็ไลล่านะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ไปดูในแกลเลอรี่กัน ต่อมานะครับ เรากำลังจะเดินเข้าแกลเลอรี่แล้วแหละ เราต้องรอดซุ้มทางนี้เข้าไปนะครับทุกคนเฮ้ยแต่ขอแวะถ่ายรูปบริเวณซุ้มก่อนนะ เขานำรูปเนี่ยมาแขวนบนเชือกไว้นะครับ ก็จะเป็นรูปของเจนนิสนะครับ รูปจากตู้ปลา รูปที่เจนนิสกำลังโบกมือให้ ซึ่งเจนนิสเนี่ยหากล้องเก่งมากๆนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นงานวิ่งนะครับผม ดูท่าทางจะเหนื่อยน่าดูเลย หรือจะเป็นงานที่ไปออก เรียกว่าเป็น stage ละกันนะครับ เจนนิสแอบแลบลิ้นด้วย โอ้รูปนี้ดูเคร่งขรึมมากนะครับ ซึ่งเจนนิสเนี่ยก็ถึงจะดูเป็นลุคแมนๆนะครับ แต่เจนนิสเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ แล้วก็ทำงานเก่งมากๆนะครับ ผมเนี่ยชื่นชอบผลงานของเจนนิสเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยจะมีเริ่มใส่แมสละเรียกว่ามีมาตรการโควิดเข้ามานะครับ ถัดมาเนี่ยลูกโป่ง HBD เจนนิสนะครับ อายุ 22 ปีนะครับผม มุมถัดมาอาจจะเป็น BNK48 นะครับ เลือกตั้งสิ่งที่ 6 นะครับ เลือกตั้งครั้งแรกของไทยเลย หรือจะเป็นเลือกตั้งทาง AKB48 นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นเลือกตั้งสิ่งที่ 9 ของ BNK48 ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะครับผม จะเป็นเจนนิสนะครับ ใส่มงกุฎและด้านหลังเนี่ยก็จะมี lion นะครับ หรือว่าสิงโต นี่จะเป็น Post-it นะครับ ที่ SEONSU NAMJA เนี่ยเขียนอวยพรวันเกิดให้กับเจนนิสนะ นี่แปะเข้าไปบนกำแพงแล้วนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขอสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ บริเวณห้องกระจกตรงนี้ซูมเข้าไปในหัวใจนะครับ ซูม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 เข้าไปเนี่ยก็จะเห็นรอยยิ้มของเจนนิสนะครับ มีรูป close up เป็นรูปรอยยิ้มกำลังมีความสุขกับการเป็นไอดอลนะครับ มุมนี้จะเป็นโต๊ะกลางห้องกระจกนะ ปฏิทินเซนบัสึ General Election นิตยสารนะครับ ปกเป็นเจนนิสนะครับ หรือจะเป็น cut take cut take ไม่รู้สิมันเรียกว่าอะไรนะ ถ้าทุกคนทราบเดี๋ยวช่วยบอกผมด้วยนะครับ นี่นะครับ BNK48 The Sister หรือว่า Thank you Card อันดับที่ 1-16 นะครับ เลือกตั้งซิง 6 นั่นเอง มาอีกมุมหนึ่งของห้องกระจกนะครับ ห้องกระจกนี้ก็จะมีรูปเจนนิสนะครับ จะเป็นหลายๆลุคของเจนนิส แอบมีรูปของ member BNK48 ด้วยนะ เมื่อกี้ นี่จะมีมุมเกรียนๆนะครับ มองกล้องเล่นกล้องนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นด้านนอกของห้องกระจก เรียกว่าเขาแปะรูปได้เยอะมากๆจริงๆ บ้านนี้ถ่ายรูปได้น่ารักมากๆเลยครับ ผมขอชื่นชมเลยนะครับ ชื่นชอบมากๆ แอบมีหลายๆมุมที่เป็นมุมทางการขึ้นนะ เป็นมุมแบบงานประกาศรางวัลแบบนี้ หรือว่าจะเป็นมุมที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือมุมที่ตู้ปลานะครับ ตู้ปลาเก่านะครับที่ Terminal 21 ถัดมานะครับเป็นบริเวณอีกห้องแกลเลอรี่หนึ่งนะครับตรงกลางเนี่ยโต๊ะตรงกลางเขาวางคามิเซเว่นนะครับกับ Jennis BNK48 ไว้นะครับซิงเกิลแรกอยากจะได้พบเธอครับไอตากาต้าซิงเกิลที่2คุกกี้เสี่ยงทายนะครับหรือคุยสรุ Fortune Cookie นะครับซิงเกิลที่3วันแรกนะครับถ้าเรียงขนาดนี้นะผมว่าเขาแอบเรียงตามไทม์ไลน์แล้วแหละทุกคนซิงเกิลที่4นะครับเธอคือเมโลดี้หรือว่าคิมิวะเมโลดี้นะครับซิงเกิลที่ 5 ก็เป็น BNK Festival นั่นเองนะครับซึ่งพิเศษตรงที่เจนนิสเนี่ยได้เป็นเซมบัตสึเพลงหลักเนี่ยทุกเพลงของ BNK48 เลยตั้งแต่เพลง 1 จนถึงเพลง 11 เลยนะปัจจุบันนะครับ Beginner นะเมื่อกี้ และก็ซิงเกิลที่ 7 นะครับ Seven Seven ดินแดนแสนวิเศษนะครับชุดเซมบัตสึเนี่ยเรียกว่ามีความเด่นและก็มีความสวยน่ารัก ทุกๆชุดเลยนะ ซิงเกิลที่ 8 นะครับ High Tension นะครับผม มาในลุคที่เป็นปลายผมน้ำตาลนิดนึงซิงเกิลที่ 9 เนี่ยเป็นเพลงที่ผมชื่นชอบมากๆตั้งแต่ AKB48 แล้วคือ Heavy Rotation ซิงเกิลที่ 10 นะครับเพลงดีอะนะครับเรียกว่าชุดเนี่ยแอบมีความการ์ตูนน่ารักน่ารักด้วยนะครับและก็ล่าสุดนะครับซิงเกิล 11 นะครับไซโยนาระครอครับผม ถัดมาเนี่ยบริเวณโต๊ะก็จะมีเหมือนเป็นอัลบั้มนะครับดีอะนะครับสลับกับชุดเซนบัตสึไปนะใส่อยู่ในกรอบรูป เรียกว่าเป็นของจากอัลบั้มหรือเปล่านะถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะที่นี้นะครับนี่จะเป็นรูปเจนนิสกับชุดเซนบัตสึนะในมุมเผลอๆอัลบั้มที่ 2 ของ BNK48 นะครับอัลบั้มจาบาจ้าครับ รูปนี้ก็จะเป็นมุมเผลออีกแล้วนะครับเรียกว่าเป็นมุมที่ดูเท่มากๆจริงๆ ปกนี้เหมือนกำลังจะไปสู้กับใครก็ไม่รู้นะ Beginner นี่นะครับก็จะเป็นลุคในชุดเซมบัสึนะครับน่าจะเป็นจากเพลง River อัลบั้มที่3ของ BNK48 นะครับวาโรตะ People ครับ รูปนี้แอบแบบกรอบรูปไปด้วยนะหนักหรือเปล่าเนี่ยนะน้องเจนนิส Jennis Exclusive Boxes นะครับผมเนี่ยว่าเป็นของที่มีมูลค่าสูงมากๆแน่ๆตรงนี้สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปนะครับขนาดใหญ่ของเจนนิสนะวางอยู่บนฐานวางรูป
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับบรรยากาศคาเฟ่วันเกิดของเจนนิสจาก BNK48 เป็นไงเอ่ย ทุกคนชอบกันไหมครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ우리는 선수 남자입니다. 안녕.